สวัสดีครับวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวจากไบเบิลบันทึกโดยท่านลูกาในบทที่ 12 ข้อที่ 33-34 นะครับจงขายทรัพย์สินของท่านและให้ทานจงหาถุงเงินที่ไม่มีวันชำรุดจงหาทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นในสวรรค์ที่นั่นขโมยจะเข้าไม่ถึงและตัวขมวนไม่ทำลายเพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใดใจของท่านก็จะอยู่ที่นั่นด้วยคำสอนนี้พระเยซูได้สอนให้กับบรรดาศิษย์บรรดาศิษย์ก็คือเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดนะครับแต่ไม่ใช่อัครสาวกนะครับเป็นบรรดาศิษย์กลุ่มคนนี้จะติดตามฟังพระองค์พระองค์ไปที่ใดพวกนี้ก็จะเดินทางไปด้วยติดตามไปเรียกว่าเป็นบรรดาศิษย์และไม่ใช่ประชาชนทั่วไปดังนั้นพวกเขาจึงได้ฟังเรื่องราวคำสอนของพระองค์อย่างมากมายความสำคัญของข้อนี้ก็คือจงหาทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นในสวรรค์หรือที่เรียกว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์ทรัพย์สมบัติในสวรรค์คือสิ่งที่ใจเห็นว่ามีคุณค่านั่นแหละครับที่เรียกว่าทรัพย์สมบัติในภาษาพระคัมภีร์สิ่งที่มีค่าก็คือการวางใจในพระเป็นเจ้าการวางใจก็คือการไม่กังวลในสิ่งที่เราทำทั้งหลายนี้แต่ว่ามอบผลของการกระทำไว้ในพระเป็นเจ้าและนอกจากนั้นก็ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้านี่คือทรัพย์สมบัติที่จะเรียกว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์การทำใจโดยมอบตนเองแด่พระเจ้านี้เป็นสมบัติภายในซึ่งขโมยมาเอาไม่ได้มอดขมวนปลวกก็เข้ามาทำลายไม่ได้ความร่ำรวยในทรัพย์สินในโลกนี้ที่เรามีไม่สามารถจะช่วยวิญญาณได้ช่วยวิญญาณในด้านใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าหรือมุ่งสู่ความศักดิ์สิทธิ์การที่มุ่งสู่ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือมุ่งสู่สวรรค์จงขายทรัพย์สินของท่านและให้ทานทรัพย์สินที่จะควรขายในส่วนหนึ่งก็คือใจของตนเองความเห็นแก่ตัวนี่ก็เป็นทรัพย์สินของตนเองความจองหองการเห็นว่าตนเองนั้นถูกต้องเสมอการดูถูกคนอื่นเหล่านี้ก็เป็นทรัพย์สินที่จะต้องขายเช่นเดียวกันแต่จงหาสมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นสมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้นก็คือใจใจที่มีความรักมีการให้อภัยมีความสุภาพมอบทุกอย่างไว้ในการดูแลของพระเป็นเจ้าพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าหากเรายอมรับความสุขว่าเป็นพระพรของพระเจ้าแล้วเหตุไฉนเราจึงมิยอมรับความทุกข์ในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่ากังวลเลยจงมอบทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ